แหนมหมูสดสองจานนี้ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะไม่สังเกตเห็นลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันนะครับ หากระหว่างการหมักแหนมจานหนึ่ง มีการเติมสารแบคเทอริโอซิน ที่ช่วยลดการปนเปื้อนเชื้อซัลโมเนลลา เชื้อโรคที่ทำให้ผู้บริโภคมีอาการท้องเสียขั้นรุนแรง ขณะที่การหมักแหนมอีกจานหนึ่ง ใช้วิธีการหมักตามปกติ ผลที่ได้คือรสชาติของทั้งสองจานไม่แตกต่างกัน นอกจากนี้จานที่ผ่านสารฆ่าเชื้อยังหมักด้วยระยะเวลาที่สั้นกว่าอีกด้วยครับ การปรุงอาหารที่คำนึงมาตรฐานความสะอาด คือองค์ประกอบหลักที่ช่วยให้ตลาดต่างประเทศไว้ใจ โดยเฉพาะการส่งออกอาหารหมักพื้นเมืองไปยังทวีปยุโรป
ในเขต เอ อี ซี เนี่ยประเทศไทยก็ถือว่ามีความสะอาดเป็นเลิศกว่า ประเทศทั้งประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถพัฒนาตรงนี้ได้แล้วก็ให้ ผู้ประกอบการของเราเนี่ยตระหนักตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า ผลิตภัณฑ์ประเภทแหนมหรือว่าอาหารหมักพื้นเมืองของไทยเนี่ยสามารถไปได้ไกลกว่าประเทศอื่นๆ
การบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพเป็นกระแสนิยมที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลก งานวิจัยของคณะอุตสาหกรรมเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จึงให้ความสำคัญกับประเด็นดังกล่าว ในแง่การยกระดับอุตสาหกรรมอาหารไปสู่การแข่งขันในเวทีโลก เช่นเดียวกับการสร้างมูลค่าเพิ่มของอาหารด้วยการสร้างสรรค์รูปแบบที่แปลกใหม่ อย่างการใช้ดีหมึกที่เหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เป็นวัตถุดิบในการผลิตขนมปังหรือเส้นพาสต้าสีดำ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงขนาดพอคำจานนี้ แปลกตาด้วยการโรยเม็ดทรงกลมสีขาวแทนการราดน้ำกะทิ ผู้ผลิตเรียกมันว่าคาเวียร์กะทิครับ ที่เกิดจากการประยุกต์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระดับโมเลกุล เพื่อสร้างอาหารรูปแบบใหม่ หรือเรียกว่า Molecular Gastronomy
ก็จะเป็นการเพิ่มเอ่อประโยชน์ของอาหารแบบว่าเพื่อสุขภาพให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง packaging ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนก็จะชอบซื้อแบบว่าอาหารที่แบบเออมี packaging ที่แบบสวยดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคำว่า molecular เนี่ยก็คือการทำอาหารระดับโมเลกุลนะครับ gastronomy ก็คือคือการประกอบอาหาร ก็คำนี้รวมกันแล้วเนี่ยจะกลายเป็นการ การทำอาหารโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับมาใช้นะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อทำให้อาหารเนี่ยครับจานธรรมดาเลยครับกลายเป็นอาหารจานใหม่ที่มีรูปร่างและลักษณะลักษณะหน้าตาที่ดึงดูดผู้ผู้รับประทานนะครับ บางอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าอาหารบางจานเนี่ยมันจะไม่เหมือนอาหารเลย เหมือนแบบกิ่งไม้เหมือนรากไม้อะไรเงี้ย นั่นเกิดจากการสร้างสรรค์ของเชฟยุคใหม่ครับ ซึ่งเชฟยุคใหม่ก็คือการนำหลักการวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ครับ
นอกจากการส่งเสริมด้านสุขอนามัยและความคิดสร้างสรรค์ของอาหารไทยเพื่อแข่งขันในเวทีโลก อาจารย์ประจำคณะอุตสาหกรรมเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ยังแนะนำให้ผู้ผลิตคำนึงถึงความต้องการอาหารของแต่ละสังคมที่แตกต่างกัน เช่น อาหารรับประทานง่ายสำหรับสังคมสูงวัย หรืออาหารพร้อมรับประทานสำหรับเมืองที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ และที่สำคัญคือ รัฐควรส่งเสริมให้ทั้งผู้ผลิต ผู้จำหน่าย และผู้บริโภค ตระหนักถึงการบริโภคอย่างถูกสุขลักษณะอีกด้วย ชยากรกำโชค Voice ที วี รายงาน